รกิจเนี่ยมี speed ที่ต่างกัน แต่ว่ามันจะไปไปตาม potential ของแต่ละธุรกิจนั้นนะครับ นี่คือ Agile Organization ที่เรากำลังสร้างขึ้นนะครับ ทั้ง หก ธุรกิจเนี่ย มีมี tempo ของธุรกิจ หมายถึงจังหวะของมันเนี่ย นะครับต่างกัน อย่าง chemical ที่เป็นที่เป็นธุรกิจหลักของเราอันหนึ่งเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก้มหน้า transform ไปสู่ green แต่พอ cycle มาเนี่ย ผมคิดว่าจะพังงาดได้ได้แรงนะครับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะครับ แต่ว่า ธุรกิจแต่ละธุรกิจมีมีมีจังหวะไม่เหมือนกัน ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติ มา win เหรอครับ win win ทุกทุกคนเลยนะฮะพี่บ๊วยก็ต้อง win นะครับ นะครับ พี่หนุ่มก็ต้อง win แล้วก็พี่วิชาญนะครับ พี่ต๋องนะครับ เอ่อ จริงๆ chemical ก็ต้อง win แต่ win ในลักษณะที่บอกว่าคุณต้อง win ในเรื่องของ green polymer นะครับ มันต้องเป็นอย่างนั้น จริงๆ ถ้าเกิดเขาทำเรื่อง Bus Chem ได้สำเร็จ โอ้โหผมเห็นแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ย ธุรกิจนี้ ไม่รู้ทุกคนเห็นอย่างผมหรือเปล่าว่า bio ที่มันมัน มัน margin มันดี เดงกะ สิบหก ล้านคัน แล้วทางเดงกะไม่เคยจอยเวนเจอร์คนอื่นเลย มามาจอยเวนเจอร์กับเราเนี่ยมันโอกาสมันเยอะเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทุกคนจะต้อง win แต่ win ในสิ่งที่ที่ เป็นจุดที่เขา จังหวะของเขานะครับ
ขออนุญาตอีกสองคำถามนะครับ
ครับ ขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งใน Outlook หน่อย พี่โป้งดูหล่อขึ้นนะครับ <laughs> สู้ไปนิดหนึ่ง เก่า Outlook ของภาวะ เศรษฐกิจ จี ดี พี พี่พงศ์ก็เล่าแล้วว่ามัน เหนื่อย ทีนี้มองว่า จี ดี พี เอส ซี จี เองเนี่ยตั้งตั้งตั้งรับ แล้วมีกลยุทธ์อย่างไรที่จะฝ่าฟันกับภาวะเศรษฐกิจของ ประเทศไทย และโลกเลย
คือตอนนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าส่วนหนึ่งเราต้องฝ่าฟันในช่วง Chemical Trough นะครับ แล้วก็ อาจจะมี delay เรื่อง budget ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นภาพอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีโอกาสทางธุรกิจอื่น ผมก็คิดว่า สิ่งที่เราควรจะทำก็คือว่า เอาเอาอีกเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญ โลกนี้จะมีความผันผวนนะ ผมคาดหวังว่าทุกปีมันจะมีเรื่องทำให้ผมเซอร์ไพรส์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยู่ในโลกที่มีความผันผวนอยู่ๆ ภูมิอากาศอยู่ๆมี geopolitics มีนู่นมีนี่แล้วมันจะมีความผันผวนเยอะนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยเราต้องการ stability ธุรกิจใหญ่ต้องมี stability นะครับเนี่ยฮะ people เป็น stability กระเป๋า <laughs> people นี่ ตัดอะไรนะเงินลงทุนปีที่แล้วเนี่ยก็ดีนะครับตรงที่ว่าเราใช้จ่ายอย่างประหยัดใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าก็เงินลงทุนปีที่แล้วใช้แค่ สามหมื่นแปดพัน นะครับตอนแรกตั้งเป้า ห้าหมื่น นะฮะ กว่าจะหลุดออกจากกระเป๋าพี่เปิ้ลได้เหลือ สามหมื่นแปดพัน แล้วก็รอดมาได้ คราวนี้พอมีเงินเหลือเยอะพี่เปิ้ลเอาเงินไปคืนเงินกู้ที่แพงๆก็ลดต้นทุนทางการเงินเราลง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีอีกนะครับตอนนี้มีอยู่เกือบ เจ็ดหมื่น หกหมื่นแปดพัน เงินกระแสเงินสดมี หกหมื่นแปดพัน ก็เป็นความมั่นคงของเรานะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเป็น balancing นะครับ ที่ที่เรามีอยู่ในองค์กร ก็ก็ ก็คิดว่าเนี่ยฮะเป็นวิธีการฝ่าฟันไปมันก็ต้องมีทั้งทั้งรุกและรับนะครับ
ก็พี่เปิ้ลครับพี่เปิ้ลครับ ขอต่อนิดหนึ่งว่าแผนออกบอนด์ในปีนี้
ปีนี้เรามีหุ้นกู้ของทางบพสเองนะคะ ครบกำหนด หกหมื่น ล้าน นะคะ ใน งวดแรกเนี่ยจะเป็นเดือนเมษายนนะคะ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ก็แผนเราก็ก็เราก็จะ roll over นะคะ แต่ว่า roll over เนี่ย จะ roll over ที่บริษัทแม่ สัก สองหมื่น ล้านนะคะ แล้วก็ให้บริษัทลูกเราออกอีก ห้าพัน ล้านนะคะ ช่วงเดือนสิงหาคมเรามีครบกำหนด หนึ่งหมื่น ล้าน แล้วก็ปลายปีอีก สองหมื่นห้าพัน อันนี้เดี๋ยวก็ขอดูตามจังหวะเวลาก็ดูเรื่องของการใช้เงิน ดูเรื่องของกระแสเงินสดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ภาวะวิกฤตบอนด์ที่ เจอบอนด์ <laughs> default เยอะนะ กดดันกับการขายบอนด์ของ เอส ซี จี ไหมครับ
อาจจะกดดันอีกแง่หนึ่งนะคะพี่ เพราะว่ากลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยกลัวเรื่องของการซื้อหุ้นกู้ ก็จะกลับมาหาหุ้นกู้ของเรา ก็เลยทำให้หุ้นกู้ของเราที่ขายดีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะขายดีแล้วหายากขึ้นไปอีกค่ะ
จะจะจะขออนุญาต
Sorry. Can I ask the question? Welcome. Okay, thank you for taking my question. So I'm from Nikkei, so I'd like to ask two questions about the I P O postponing of the S C G Chemicals, and also the next one is about the, maybe the profit level. So the first one is about the I P O. So I think you already mentioned, but what kind of impacts of postponing I P O could be happening to your growth strategy? Because, you know, you're going to invest into the green energy. So, but if you cannot list your company, I mean, the S C G Chemicals, you cannot get the money which is expected to, to, to gain. So what kind of impact to is going to happen to your growth strategy? That is one question. And the second one is about the revenue level and also the net profit level and also operating margin for the two thousand twenty-four. So I guess you already mentioned, but, you know, what kind of level or are you going to expect from two thousand twenty-four? Thank you.
Thank you.
If, if you remember when we make a decision for I P O S C G Chemical two years ago, basically we say that we want money to grow the chemical business, right? It's not to use, not like a mother company sell the share to invest in the other business. That's not the case. The case is that we want to grow chemical business toward the green polymer, right? So we postpone the I P O. That means, uh, our speed to transform into the, you know, green polymer will be slower, be more prudent. However, even though we postpone the I P O, we still steadfast moving forward with the green polymer, right? The, the, you know, the chemical recycle, the mechanical recycle, the bioplastic, and the, you know, the others, we still move forward, but move forward at the pace that we feel comfortable with the current uh, constraint, okay? So direction-wise, still there. We never give up, okay? Moving forward steadily, just matter of time. Uh, the profit level, I think it's the, as I can tell, tell you, uh, first half going to be more or less the same as the, the fourth quarter. Uh, the second half, uh, we see some improvement in the P E chain. That's something you, I think the, the industry almost have consensus on that one. And next year, the P P will get better. But this year, P P is still tough. I just came back from, from mainland China. One of the good thing is now <laughs> they, they feel that the situation is not that, that, uh, good, then they will probably slow down. So meaning that the next cycle will be quite okay. That's the estimation. ใช่ครับพี่
ครับเอ่อจะจะจะถามถึงเรื่องว่า ในแง่สินค้าและบริการที่เราเคยเคยตั้งเป้าผมจำได้สมัยคุณ